รายการค้าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัทวังวนพักใจ จำกัด คือ หงษ์ทองข้าวหอมมะลิ 40 กระสอบ กระสอบละ 660 บาท และภูเขาทองซอสฝาเขียว 20 ลัง ลังละ 570 บาท พิมพ์ใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันที่ส่งสินค้า รับชำระเป็นเงินสดและให้บริการขนส่งสินค้าเป็นเงิน 1,000 บาท จะทำใบส่งของใบแจ้งหนี้เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ
ที่โปรแกรม Smartbiz 366 นะคะ เลือกที่ Order to Cash ค่ะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ ดูด้วยหัวข้อใหญ่นะคะ ขายและรับเงินค่ะ เราขายสินค้าเป็นเงินสดนะคะ เราก็จะมาเลือกที่ขายสด ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงินค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เลือกเพิ่มค่ะ เราจะไม่เปลี่ยนตัวในส่วนของเล่มและเลขที่เอกสารนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตัววันที่เอกสารค่ะ ให้ตรงกับ รายการค้านะคะ ซึ่งก็คือวันที่ 8 กุมภาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ชื่อลูกค้าค่ะ ซึ่งก็คือบริษัทวังวนพักใจจำกัดนะคะ ก็คลิกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ตัวของสินค้านะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยได้ซื้อ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวของหงทองข้าวหอมมะลิค่ะ จำนวนนะคะ 40 กระสอบค่ะ จากนั้นนะคะ ก็มาเพิ่มรายการสินค้าตรงเพิ่มรายการค่ะ สินค้าที่2นะคะ ก็คือภูเขาทองซอสฝาเขียวค่ะ ก็คลิกได้เลย จำนวนนะคะ จำนวน 20 ลังค่ะ จะเห็นได้ว่ายอดชำระนะคะ คือ 40,446 ค่ะ วิธีการชำระเนี่ยก็จะเป็นแบบเงินสดนะคะ แล้วก็นี่คือจำนวนยอดเงินที่ต้องชำระค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดบันทึกในด้านบนซ้ายมือค่ะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยได้ตัวของเอกสารมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คลิกเข้ามาที่เอกสารอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะคลิกตรงคำว่าพิมพ์นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวเอกสารที่เราได้ทำมาเมื่อกี้นะคะ ตัวของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะคะ มีข้อมูลของบริษัทเรา มีข้อมูลของบริษัทลูกค้า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งไปนะคะ แล้วก็จำนวนยอดชำระทั้งหมดค่ะ วิธีการชำระเงิน แล้วก็จะเป็นจุดที่ ลูกค้าเนี่ยเซ็นในวันที่รับมอบสินค้านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดพิมพ์ค่ะ แล้วเราจะทำการส่ง e-tag นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่กรอกอีเมลของลูกค้าได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกยืนยันนะคะ จะเห็นได้ว่าขึ้นว่าส่งสำเร็จค่ะ แล้วก็กด close ค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปนะทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นได้ว่าเอกสารเมื่อกี้นะคะที่เราได้
จากนั้นนะคะดูที่หัวข้อขายและรับเงินค่ะ
ทำการส่ง e-tag ไปนะคะได้เปลี่ยนสถานะเป็น Cloud Server ได้รับข้อมูล e-tag แล้วค่ะจากตอนแรกที่เป็น
เราได้ให้บริการใช่ไหมคะก็จะต้องเลือก ที่ ขายเชื่องานบริการใบส่งของใบแจ้งหนี้ค่ะ
รอส่ง จากนั้นจากตอนแรกที่เป็นสถานะ
คลิกเพิ่มนะคะ
รอส่งข้อมูล e-tag ค่ะตัวของเล่มและเลขที่เอกสารค่ะ
เราจะไม่ได้เปลี่ยนตัว
จะมาเปลี่ยนวันที่เอกสารค่ะ ให้ตรงกับในรายการค้านะคะ ซึ่งก็คือวันที่ 8 กุมภาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาระบุชื่อลูกค้าค่ะ ซึ่งก็คือบริษัทวังวนพักใจนะคะ ก็คลิกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ ใส่ตัวของรหัสสินค้าค่ะ ซึ่งก็คือ การบริการขนส่งสินค้าค่ะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่ามีตัวของ สินค้าบริการนะคะ แล้วก็คลิกได้เลยค่ะ ตัวของค่าบริการนะคะ จากในรายการค้าเนี่ยก็จะเป็น 1,000 บาทเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการกดบันทึกทางด้านบนของทางด้านซ้ายค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะได้เอกสารออกมาแล้วนะคะ เป็นเอกสารใบส่งของใบแจ้งหนี้ค่ะ ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ แล้วเราลองกดพิมพ์ ตัวของเอกสารนะคะ ก็จะ